สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AICarGuru ช่องที่รวบรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและข่าวสารรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนรักรถอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ขนาดเล็กสไตล์ลุยรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda นั่นก็คือ 2026 Honda Mini 4x4 รถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อคนเมืองที่รักการผจญภัยในทุกเส้นทาง ด้วยขนาดที่กระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยความสามารถออฟโรดสุดแกร่ง Honda Mini 4x4 ปี 2026 ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่มีสมรรถนะที่หลากหลาย ตัวรถมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ด้วยเส้นสายที่คมชัดและลุคที่ดูแข็งแกร่ง กระจังหน้าแบบใหม่ทรงตาข่ายไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมชุดกันชนหน้าหลังที่ออกแบบมาเพื่อการลุยทางทุรกันดารอย่างแท้จริง ด้านเครื่องยนต์ Honda จัดเต็มด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตร 3 สูบพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ หรือจะเลือกเป็นรุ่นไฮบริดก็ได้ตามความต้องการ ระบบเกียร์เป็นแบบ CVT ที่ให้ความลื่นไหลขณะขับขี่และยังรองรับการขับในโหมดออฟโรด เช่นโคลนทรายและหิมะ ในส่วนของช่วงล่าง Honda Mini 4x4 ใช้ระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง ให้ความนุ่มนวลแต่แข็งแกร่งพร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วยาง All Terrain ที่เหมาะสำหรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารแม้จะมีขนาดเล็กแต่ก็ออกแบบให้โปร่งโล่งนั่งสบาย เบาะพับได้หลายรูปแบบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุด มีหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Honda Premium Audio ด้านระบบความปลอดภัย Honda Mini 4x4 มาพร้อมกับ Honda Sensing ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการเปลี่ยนเลนและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 780,000 บาท และจะมีให้เลือกหลายสีทั้งสีขาวมุกดำด้านเขียวขี้ม้า และสีพิเศษแบบทูโทนสำหรับตลาดประเทศไทย มีแนวโน้มที่จะวางจำหน่ายช่วงปลายปี 2025 หรือช่วงต้นปี 2026 ใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กที่สามารถลุยได้จริง ดีไซน์เท่ประหยัดน้ำมัน และขับขี่สนุก Honda Mini 4x4 ปี 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AICarGuru แล้วพบกันใหม่กับรถรุ่นใหม่และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณครับ